สวัสดีค่ะ พบกับพระเครื่องมั่งมี EP ที่ 98 ค่ะ วันนี้น้องก็มีพระบ้านพระเหมาพระสวยๆมาฝากพี่ๆกันอีกแล้วค่ะ กับรายการละ100 บาทค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะพี่ๆ ไม่ว่าพี่ๆจะรับกี่รายการนะคะ ก็ค่าจะส่ง 50 บาทนะคะพี่ๆนะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ น้องขอฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงนะคะสำหรับพี่ๆที่เข้ามาติดตามน้องเป็นผู้ติดตามใหม่นะคะพี่ๆนะ 082-979-8837 นะคะพี่ๆนะเบอร์กับไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะพี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ น้องให้ช่องทางการติดต่อไว้เพิ่มเติมด้านล่างคลิปนะคะพี่ๆนะ ค่ะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่ๆน้องขอไปเริ่มที่รายการแรกเลยค่ะพี่ๆรายการที่1นะคะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ นี่นะคะพี่ๆนะเป็นพระร่วงนะพี่ๆนะพระร่วงเก่าๆเลยนะคะ เป็นสนิมแดงนะคะพี่ๆหากน้องพูดผิดพลาดยังไงน้องต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะทุกรายการนะคะสำหรับ EP นี้ก็พิเศษเช่นเคยนะคะพี่ๆนะ พิเศษเช่นเคยนะคะ100 บาทมีค่าจัดส่ง50นะคะต่อกันที่รายการที่2ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆนะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆนี่นะคะลองพิจารณากันดูนะคะเรียมอยู่ในกรอบเลยนะคะพี่ๆนะอาจมองเห็นไม่ชัดเจน นะคะสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่นะไปต่อกันที่รายการที่3ค่ะเป็นหลวงปู่โตะนะคะพี่นะ หลวงปู่โตะวัดประดูฉิมพีนะคะพี่ๆนี่นะคะลองพิจารณากันดูนะ ขออนุญาตซูมให้ดูใกล้ๆนะพี่นะ นี่นะคะ ขออนุญาต <coughs> ขออนุญาตซูมให้ดูใกล้ๆนะพี่ๆนี่นะคะมีความเก่าสวยๆเลยนะคะ นี่นะพี่ๆนะลองพิจารณากันดูนะไปต่อกันที่รายการที่4ค่ะ รายการที่4นะคะพี่ๆนะเป็นพระกุนะพระกุนางพญานะคะพี่ๆนะเป็นพระของพิษณุโลกนะคะพี่ๆนะวัดนางพญานะคะ นี่นะคะก็เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็จับจองกับน้องได้เลยนะคะน้อง ขออนุญาตละ ให้กับพี่ที่พร้อมรับนะคะพี่นะขออนุญาตให้กับพี่ที่พร้อมรับนะคะจองหากพี่ๆต้องการจองน้องไว้หลายวันนะคะขออนุญาตเป็นโอนจองนะคะพี่ๆนะไปต่อกันที่รายการที่5ค่ะรายการที่5นะคะเป็น พระท่ากระดานนะคะพี่ๆนะเป็นเนื้อชินนะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะ รูปนี้นะคะน้องพยายามให้พี่ๆดูกันชัดๆนะคะ แต่หากรูปภาพไม่ชัดเจนยังไงน้องต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นพระซุ้มนะพี่ๆนะ พระซุ้มนะ เป็นพระเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะน้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกชื่อเต็มๆว่าอะไรนะคะพี่ๆนะ แต่เท่าที่น้องหาข้อมูลมาเขาเรียกว่าเป็นพระซุ้มนะพี่ๆนะเก่าๆเลยนะคะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 7นะพี่ๆนะ รายการที่ 7นะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ก็เป็นเหรียญ สวยๆเลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ ลองพิจารณากันดูนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะ มีความเก่าเลยนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ รายการที่ 8 นะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 นะคะพี่ๆนะเป็น เหรียญนาคปกนะพี่ๆนะของหลวงปู่ทิมนะพี่ๆ เป็นเนื้อแบบทองๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณาดูนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นล็อกเก็ตรูปถ่ายนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นตาปั๊มแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 นะพี่ๆนะ เป็นพระสมกอนะคะพี่ๆนะ เก่าๆเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นเนื้อดินนะพี่ๆนะมีเป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีลายกระหนกอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆชื่นชอบถูกใจยังไงก็จับจองกับน้องได้เลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 12 ค่ะ เป็นเหรียญโชคดีนะพี่ๆนะ นี่นะคะของหลวงพ่อเกษมนะคะเลี่ยมมาเป็นกรอบกรอบใสๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เหรียญขนาดเท่ากับเหรียญ5นะพี่นะเหรียญบาทเหรียญ5ประมาณนี้นะคะพี่ๆไม่ใหญ่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 13 ค่ะ 13 นะคะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนี่นะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ เป็นเนื้อแบบทองๆแบบนี้เลยนะคะ ออกสีแบบวิบวับวิบวับนิดนึงนะพี่ๆนะ เรียมอยู่ในกรอบสวยๆเลยนะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่ 14 ค่ะ 14 นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่ๆนะหลวงพ่อไข่นะคะ บางทีน้องอาจจะติดเรียกหลวงปู่หลวงพ่ออะไรอย่างนี้นะพี่ๆนะต้องขออภัยด้วยค่ะเหรียญหลวงพ่อไข่นะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่15ค่ะ15นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่นะ เนื้อก็เหมือนแบบเนื้อเก่าๆเลยนะคะพี่นะ บางรายการน้องอาจจะไม่ทราบเนื้อนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ไปต่อกันที่รายการที่16ค่ะ16นะคะพี่นะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงพ่อทวดนั่นเองนะพี่ๆนะ เป็นหลังเตารีดนะคะ ก็ดูเก่าดูสวยเลยนะคะพี่ๆนะ ลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนี่นะคะ ตอนที่รายการที่17ค่ะ17นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะ เก่าเลยนะคะพี่ๆนะ เก่าเลยนะ นี่นะคะด้านหลังนะคะพี่ๆนะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่17ค่ะพี่ๆ17นะคะเป็นนี้แล้วกันนะพี่ๆเป็นกิ่งนะพี่ๆนะ ของหลวงพ่อกลวยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบหนุมานนะพี่ๆนี่นะคะ กลนะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่19ค่ะ19นะพี่ๆนะเป็นเหรียญนี้แล้วกันเนาะ หลวงพ่อกลวยค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยกลมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เป็น ขอบๆข้างๆนะพี่นี่นะคะ เปิดหน้าเปิดหลังนะคะ ดูเก่าดูสวยเลยนะคะ ไปต่อกันที่20ค่ะ20เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็นเหรียญขวัญถุงนะพี่ๆนะ กลมๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ชื่นชอบถูกใจยังไงก็จับจองได้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่21ค่ะพี่ๆ21นะคะ นี่นะ เป็นขุนแผนนะคะพี่ๆนะ เป็นพระขุนแผนนะคะ เหมือนเป็นจะห่อนะ ห่อแผ่นทองทั้งด้านหน้าด้านหลังนะพี่นะ ของหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยจานนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ไปต่อกันที่รายการที่22ค่ะ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะคะพี่ๆนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อชินนะพี่ๆก็เป็นเลี่ยมแบบเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ เลี่ยมเป็นขอบข้างๆนะพี่ๆนะ มีความเก่าความสวยเลยนะคะพี่ๆพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ชื่นชอบถูกใจไงก็จับจองกับน้องได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่23ค่ะ23เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่ๆนะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ นี่นะ ลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่24แล้วกันค่ะ24นะพี่ๆนะ เป็น อุปคุปนะพี่ๆนะ เป็นแบบว่าเนี่ยก็ถือใบบัวนะพี่ๆถือก้านใบบัวนะคะ เป็นพระอุปคุปนะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะเลี่ยมเป็นแบบว่าเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่ๆก็มีความเก่าความสวยเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบนะคะ สามารถจับจองกับน้องได้เลยนะคะ ปิดก่อนได้ก่อนนะพี่ๆนะเพราะ EP นี้นี่ก็รับราคาโปรโมชั่นอีกแล้วนะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่25ค่ะ25นะคะ เป็นจอบใหญ่นะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ไปต่อกันที่รายการที่26ค่ะ26นี้เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญ เก่าๆแบบนี้เลยนะเหรียญร5นะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ มีความเก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆนะ ชื่นชอบถูกใจยังไงก็จับจองกับน้องได้เลยนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่27ค่ะ27นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะวัดเป็นของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะพี่ๆนะ มีความแบบว่า เก่านะพี่ๆนะลงชะแลกนะพี่ๆนะ นี่นะคะ เคลือบด้วยชะแลกนะคะพี่ๆนี่นะคะ ลองพิจารณากันดูนะองค์จิ๋วๆเลยนะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่28ค่ะ28นะคะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะพี่ๆนี่นะคะ เป็นเหรียญไม่ใหญ่นะคะ เหรียญเล็กๆนะพี่ๆนะ ขนาดเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ไปต่อกันที่รายการที่29ค่ะ เป็นกะลานะพี่ๆนะกะลาแกะนะ เป็นพระราหูอมจันทร์นะพี่ๆพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ เป็นกะลาแกะนะคะ น้องไม่แน่ใจหลวงพ่อนะพี่ๆพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ มีแบบว่าด้านหลังนี้ก็เป็นรอยจานนะพี่ๆนะ เป็นรอยจานขีดเขียนนะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่30ค่ะ30นะพี่ๆนะ นี่นะคะเป็น เหมือน ยังไม่แน่ใจนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ เพราะว่าดูค่อนข้างจะเก่าเลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆนะน้องไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามีความเก่า สวยเลยนะคะ ยังไงพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่30นะคะ บางรายการน้องอาจไม่รู้จักนะพี่ๆนะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่31ค่ะ เป็นหลวงพ่อปานนะ พิมพ์ขี่เป็นขี่นกนะพี่ๆนะ นกเนี่ย พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ด้านหลังก็มีฝังตะกรุดนะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่32ค่ะ32เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนะสวยๆเลยนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนะ เลี่ยมเป็นกรอบพลาสติกนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่33ค่ะ33เนี่ยเป็นของ หลวงปู่โตะนะพี่ๆนะเป็นเนื้อแบบเนื้อผงนะคะให้ไปพร้อมกับกล่องตลับเลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ หลวงปู่โตะนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่24ค่ะ34ค่ะเป็นปิดตานะพี่ๆนะนี่นะคะ รายการที่34นะคะพี่ๆนะเป็นปิดตาหลวงพ่อครอน คอรอนอหลวงพ่อคนนะคะพี่ๆนะหากน้องพูด ออกเสียงผิดยังไงน้องต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะนี่นะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่35ค่ะพี่ๆ35นะคะเป็น หลวงพ่อไปนะคะพี่ๆนะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ มีความเก่าเลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่36ค่ะ36นะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆนะ เหรียญไม่ใหญ่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ไปต่อกันที่รายการที่37ค่ะ37นะคะเป็น พระจิ๋วๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะน้องไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพระอะไรนะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะหรือไม่ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ บางรายการน้องอาจไม่รู้นะคะพี่ๆนะอาจไม่รู้ชื่อที่แน่ชัดนะคะ น้องต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะไปต่อกันที่รายการที่38นะพี่ๆนะ38นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆนะก็เป็น จับขอบนะพี่นะเป็นขอบอย่างนี้นะคะพี่นะขอบโลหะนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่39ค่ะพี่ๆ39นะคะเป็นสมเด็จนะ สมเด็จเกศชัยโยนะพี่ๆนะนี่นะคะเก่าๆเลยนะคะเป็นเนื้อผงคลุกลักนะคะพี่ๆนะก็มีความเก่าความสวยเลยนะคะ เลี่ยมอยู่ในกรอบทองนะพี่ๆนะ EP นี้นะคะ100 บาท มีค่าจะส่ง50นะคะใครได้ไปนี่ คุ้มมากๆเลยนะคะพี่ๆนะเพราะว่า แต่ละรายการก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆนะไปต่อกันที่รายการที่40ค่ะเป็นเหรียญ นี่นะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญของเรือรบชุมพรนะพี่ๆนะพี่ลองพิจารณากันดูนะคะ เก่าๆเลยนะคะ มีตาครุฑด้วยนะคะพี่ๆนะ พี่ลองพิจารณากันดูนะคะ ต่อกันที่รายการที่ 41 ค่ะ 41 นะคะ เป็น ของคุณแม่บุญเรือนนะพี่ๆนะ พระพุทโธน้อยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ของคุณแม่บุญเรือนนะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ 42 ค่ะ 42 นะพี่ๆนะ เป็นพระสังกระจายนะพี่ๆนะ ของใครน้องไม่แน่ใจนะคะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ๆ องค์จิ๋วๆเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 43 ค่ะ 43 นะคะ เป็นพระชัยวัดสามขานะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ลองพิจารณากันดูนะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ 44 ค่ะ 44 นะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะพี่ๆ เหรียญหลวงปู่ฟั่นนั่นเองนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบแบบเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 45 ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ วัดท่ามาไฟนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ลองพิจารณากันดูนะ ต่อกันที่รายการที่ 46 ค่ะ 46 นะคะ เป็นพระพิฆเนศนะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 47 ค่ะพี่ๆ 47 นะคะ เป็นเหรียญนั่งพานนะพี่ๆนะ ของหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆ นี่นะคะ ก็มีความเก่าความสวยเลยนะคะพี่ๆนะ ทุกรายการนะคะพี่ๆนะ 100 บาทค่ะ มีค่าจัดส่ง 50 นะคะพี่ๆนะ พี่ๆรับกี่รายการก็ค่าจัดส่ง 50 นะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ 48 ค่ะ รายการที่ 48 นะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็นหลวงพ่อ น้องไม่แน่ใจว่าเรียกว่าหลวงพ่ออะไรนะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ เป็นพระมงคลเทพมุนีนะคะพี่ๆนะ น้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่า พื้นที่ท้องถิ่นเขาเรียกว่าพระอะไรนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 49 ค่ะ 49 นะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่เผือกนะคะพี่ๆ หลวงปู่เผือกนะคะ นี่นะคะพี่ๆนะด้านหลังนะคะ รายการที่49นะคะพี่ๆนะไปต่อกันที่รายการที่50ค่ะ50นะคะพี่ๆนะนี่นะคะเป็นหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะเรียมมาพร้อมกรอบเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่50นะคะพี่ๆนะไปต่อกันที่รายการที่51ค่ะ51นะคะพี่ๆนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเลี่ยมมาพร้อมกรอบโลหะเลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่52ค่ะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆนี่นะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ชื่นชอบถูกใจยังไงก็จับจองกับน้องได้เลยนะคะปิดก่อนได้ก่อนนะคะพี่ๆนะเพราะราคานี้นี่ ใครไวใครได้นะคะพี่ๆนะ ไปตอนที่รายการที่52 53ค่ะ เป็นตะกรุดนะพี่ๆนะ เป็นตะกรุดถักเชือกนะคะพี่ๆนี่นะคะ มีความยาวนะ ค่อนข้างยาวเลยนะคะพี่ๆนะเดี๋ยวเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวน้องวัดให้ดูนะคะพี่ๆนะค่อนข้างยาวเลยนะประมาณ5 นิ้วนะพี่ๆนะ ขนาด5นิ้วนะคะขออนุญาตซูมออกนะคะพี่ๆนะ ขนาดประมาณ5นิ้วนะคะพี่ๆนี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่53 54ค่ะพี่ๆ54นะคะเป็นสมเด็จนะพี่ๆนะ ก็ทุกรายการนะคะ100 บาทมีค่าจัดส่ง50นะคะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่54ค่ะเป็นสมเด็จนะพี่นะสมเด็จ เกต สมเด็จไกเซอร์นะพี่ๆนะ ขออภัยค่ะพี่ๆเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพี่ๆนะ ขออภัยค่ะ นี่นะคะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพี่ๆนะน้องแจ้งชื่อผิดน้องต้องขออภัยด้วยนะคะรายการไหนบางรายการน้องอาจแบบว่าดูไม่ชัดเจนนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่45ค่ะ45นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนะ นี่นะคะ วัดหนองโพนะคะพี่ๆนะเป็นเหรียญเล็กๆนะคะพี่ๆไม่ใหญ่มากนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่46นะคะพี่ๆขออภัยค่ะ56นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ก้นนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่57ค่ะ57นะคะพี่ๆนะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่58ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆนี่นะคะ นี่นะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่59ค่ะ59นะคะพี่ๆนะ เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ เรียบมาพร้อมกรอบเลยนะคะพี่ๆนะสวยๆเลยนะคะ เป็นสีแบบกรอบเป็นสีโรสโก้นะพี่ๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่60นะคะพี่ๆนะ อันนี้นะคะพี่ๆนะเป็นพระเก่าๆเลยนะคะพี่ๆน้องไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพระอะไรนะคะพี่ๆนะยังไงก็ถ้าพี่ๆอยากรู้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ๆนะ น้องไม่แน่ใจชื่อเหมือนกันนะคะเดี๋ยวน้องจะสอบถามพี่ชายให้นะคะว่าเป็นพระอะไรนะคะถ้าตอบได้ก็จะตอบนะคะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูก่อนนะคะพี่ๆนะ ดูเก่าดูสวยเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะเรียกมาพร้อมกรอบเลยนะเป็นกรอบแบบขอบข้างๆนะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่61ค่ะพี่ๆ61นะคะเป็นพระปรุหนังนะพี่ๆ ก็เป็นทองเลยนะคะพี่ๆนะ เป็นสีทองนะคะพี่ๆนะเป็นพระปรุหนังนะคะ ชื่นชอบถูกใจยังไงก็จับจองกับน้องได้เลยนะคะหากน้องแจ้งชื่อรายการไหนผิดน้องต้องขออภัยจริงๆนะคะพี่ๆนะเพราะบางรายการน้องอาจไม่รู้แน่ชัดนะคะพี่ๆนะไปต่อกันที่รายการที่62ค่ะ62นะคะพี่ๆนะเป็น พระสมเด็จนะคะพี่ๆนะกรอบนี่คือสวยเลยนะคะพี่ๆนะพระค่อนข้างเก่าเลยนะคะเป็นพระผงนะพี่ๆนะ เนื้อนี่เก่าสวยเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่64 63ค่ะพี่ๆ63นะคะ นี่นะคะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ๆนะด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ๆพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะชื่นชอบถูกใจยังไงก็จับจองได้เลยนะคะทุกรายการนะคะทุกรายการนะ100 บาทค่ะมีค่าจัดส่ง50นะคะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆนะไปต่อกันที่รายการที่64ค่ะ น้องไม่แน่ใจว่าเรียกพระอะไรนะพี่ๆนะเป็นเหมือนพระแบบสมัยเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะ เป็นเนื้อชินนะคะพี่ๆค่อนข้างมีความเก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆนะ ลองพิจารณากันดูนะเหมือนพระแบบทวารวดีอะไรประมาณนี้นะพี่ๆนะน้องไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหมนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ไปต่อกันที่รายการที่ รายการที่65ค่ะพี่ๆ65นะคะเป็นตะกรุดนะพี่ๆนะ ตะกรุดนะคะนี่นะ น้องไม่แน่ใจหลวงพ่อเหมือนกันนะพี่ๆนะยังไงก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่66ค่ะพี่ๆ66นะคะ นี่นะคะเป็นพระเนื้อผงนะพี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะน้องไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหมนะคะพี่ๆพี่ๆลองพิจารณากันก่อนนะ เรียมมาอยู่ในกรอบโลหะเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่67นะคะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆหลวงพ่อเงินนะคะนี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่68นะคะพี่ๆนะเป็นพระซุ้มกรนะคะพี่ๆนะเป็นพิมพ์ใหญ่มีลายกระหนกนะพี่ๆนี่นะคะสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่69ค่ะ69นะคะพี่ๆนะเป็นกิ่งนะคะนี่นะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆนะ นี่นะเก่าๆเลยนะ น้องไม่แน่ใจของหลวงพ่ออะไรนะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูก่อนนะคะแต่หากอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็ inbox ผ่านไลน์เข้ามานะคะหรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ รายการที่70นะคะพี่ๆนะพระยอดขุนพลนะคะพี่ๆนะมีความเก่าเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะลองพิจารณากันดูนะ นี่นะคะ รายการที่70นะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่71ค่ะ รายการที่71นะพี่ๆนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะรายการที่71นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่72ค่ะต่อกันที่รายการที่72นะคะพี่ๆนะรายการสุดท้ายค่ะพี่ๆเป็นปิดตาหลวงพ่อคนนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะมีความเก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆนะชื่นชอบถูกใจยังไงก็ จับจองกับน้องได้เลยนะคะพี่ๆนะก็จบกันไปแล้วนะคะกับ EP ที่98นะคะพี่ๆนะทุกรายการนะคะ100บาทมีค่าจัดส่ง50บาทนะคะไม่ว่าพี่ๆจะรับกี่รายการนะคะก็ค่าจัดส่ง50บาทคุ้มๆเลยนะคะพี่ๆนะเหมาๆให้เลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ น้องขอฝากช่องทางการติดต่อท้ายคลิปนะคะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆนะ 0829798837 นะคะ เบอร์กับไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ฝากสำหรับ พี่ผู้ติดตามใหม่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะพี่ๆนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของน้องนะคะพี่ๆน้องก็จะมีโปรโมชั่นราคาพิเศษมาจัดกันอยู่เรื่อยๆนะคะพี่ๆนะสำหรับ EP นี้นะคะ น้องต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไปพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ